ใครอะ ทำไมวงมันใหญ่กว่าเดิมปะ อุ้ยนะครับ
ข้างเลยครับ
อ๋อแล้วคะ วงมันใหญ่กว่าเดิมมาเปล่า
ไม่เขาน่าจะแบบว่า
ไม่เขาขยับขึ้นมา
อ๋อจริงเหรอ
ใครพิมพ์ว่าพาโบอ่ะ
น่าจะดีใครบ้างอาจพิมพ์วะ
สามคนนึงเหรอเดี๋ยวไปคุมรูปหมูต่อละกัน
มีหมอง
เดี๋ยวไปคุมรูปหมูต่อละกัน
เราอยู่ไหนเอาของข้างหลังด้วยแกเราอยู่ไหนเนี่ย
ตาฝาดเปล่า
นี่ไง
เหมือนเดิมเราขึ้นเหมือนเดิมเลยขึ้นไปที่เดิมเลยข้างบนอ่ะ จุดที่เราชอบไปอยู่
โอ๊ย
เย้เย้
โอเค โอเค
ไหนน้องรักผมอยู่ไหน
ไอ้ถ้วยไอ้นรก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บาโบสวัสดีครับ
พิมพ์วะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอยู่คนเดียวอ่ะจริง
มี คุมะมีไอเอดีจากรอบเมื่ออันนั้นอยู่นะเอาไหม จะใช้ของเตก่อนแล้วค่อยมาเบิก
แพ้ของตัวเองเลย
ใช้ของตัวเองมาโดยตลอด
ไออันนี้มี AD ของ AirDrop ตั้งแต่เมื่อ
เอาคอนขอหนึ่งเผื่อได้ชุบได้ชุบแน่เลยวะเราลงน้ำชุบอย่างเดียวเลยนะ
มีพี่มีติดตัวอยู่ใช่ไหม
ใช่
หมายถึงพี่มีติดตัวอยู่ใช่ไหมคือ ถ้าสมมติว่าใช้ของเตมาเบิกนะ เพราะพี่ถนนทิ้งไว้ให้หนูอยู่
แม่คันนี้เต็มกราฟเลย
งั้นหนูขอเบิกของหนูจะหมดแล้ว
อยู่เนาะ
หนูใช้ของตัวเองจะหมดแล้วเนี่ย
ที่มีอยู่
เฮ้ยทองสุกก็มาคืออะไรเนี่ยโอ้ยเราเที่ยงโคตรนัวเลยว่ะ
พี่สลีปเอาเปล่า
อ๋อพี่มีอยู่ครับพี่มีอยู่พี่อยู่
ไหนน้องรัก
ถ้าเหลือเอามาคืน
นี่ฉันเลือกพ่อฉันเลือกเธอมากกว่าพ่ออีกนะตอนเนี้ย
ไม่ต้องพูดหรอก ปลอมตัวเป็นลุงประสาทหนูว่าดีใจโทรไปหาลุงลูกมาเหรอ
ไอ้หม่องพิมพ์
จะใครล่ะพิมพ์
คุมะพิมพ์
ที่คุณมาพิมพ์ชื่อตัวเองแล้วมีแต่พี่อาเธอร์นั่นแหละไม่พิมพ์ชื่อตัวเอง
ระวังรถเด้อ
ทองสุกมาว่ะ
ข้างๆนี่อะไรก่อน
เยอะว่ะ เยอะโคตรเยอะเลย
อ๋อใช่
อย่าไปหวั่นเอาไม้ฟาดหัว
ไม่เขามีอาวุธหรือเปล่าเขาอาจจะไม่มีอาวุธนั่น
มีคนมีปาก
อุ้ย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 เบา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 เธอ
mechanic ครบ mechanic อะไรครบอ่ะ
เขาเข้ายังเขาเก็บยัง
ขอพี่หน่อย
เก็บยัง
อ๋อเล่นในโน้ตบุ๊กอะเนาะ
แบ่งเพนให้เรียนหน่อยครับมีใครมีเยอะไหม
อ๋อมีเล่นในไอ้นั่นน่ะเนาะ
บ้านเหนือนี่
เออ
เก็บแล้วนะ
จะเวลาเลย
ที่8อ่ะ
เฮ้ยเธอมาอีกอัน
ตีไปว่า8:50 ดีมีของรอบเมื่อคืนอยู่นะมาเบิกได้นะ
ไปดิป่ะ
ตอนโทรศัพท์ยังไม่เข้าเลย
หม่องสั่งเด้อ
เนี่ย กวดเนินไว้กวดเนินไว้เลย
ดัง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 
กวดเนินไปเลย มาละสู้เลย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 เนินนี่แหละสู้เลยสู้เลยใส่เลย เฮ้ย
ไปเลย
มองมันควรรอ
เยอะนะมอง
มองรีบอ่ะ ยู พ่ออัปยศ พ่ออัปยศ
regroup ด้วยเด้อ regroup ด้วยเด้อ เอ้ากดยาไม่ทัน กูตายกดยาไม่ทัน
รีหน่อยรีหน่อยรีหน่อย
รอนานอีกแล้ว
ทองสุกมาซ้ายนะ
อดเล่นเบย regroup ด้วยเด้อ regroup ด้วยเด้อ
รีหน่อยรีหน่อยรีหน่อย
เย็น
ทองสุกมาซ้ายนะ รวบ
ยา
regroup ด้วยเด้อ regroup ด้วยเด้อ
เรียบไปเรียบไป ช่วยค่อยๆเออเห็นอยู่ โอ้เยอะเลยว่ะเยอะเลยว่ะถอยก่อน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 
มีเพื่อนมีเพื่อน เธอไม่ฉันขึ้นมา ขอบคุณที่พาทำแบบมัว ยังไม่ทันได้ฟาดเลย เอ้ยโคบเลียหน่อยโคบเลียหน่อย โอ้ยกูโดนนวดซะอ่วมเลย
พอสวยแล้วสวยแล้วสวยสวยรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนรอรอรอ
โหเยอะจังวะ
ไม่ปล่อยปล่อยปล่อยไปเขาสามคนเอง
นัวจานโอ้ไม่ได้ใส่ส้นสูงมานี่ว่า
หลายคนเลยนะเห็นปะ
ปกติต้องใส่ส้นสูง
เชดเชดโคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะ เรารอดแน่ หนูอุ้มไม่ขึ้นหนูอุ้มไม่ขึ้น
มีแล้วอยู่นะ ไปน้ำเลย หมดยังเอดีหมดยังเอาอีกเปล่า
มีอยู่มีอยู่
ระวังหลังเขาควักอาวุธมีดมาแล้วมิสมาแล้วมิสมามิสมา สวย
อยู่ไปอยู่ไป
น้ำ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 สวยสวยสวยลงน้ำลงน้ำลงน้ำ นักประดาน้ำมาแล้วจู้อยู่นะ
คนลุกชิบหายเมื่อกี้
แล้ว เทระยำนำไปก่อน
อยู่ไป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 เลย
รีบ
เออกูรู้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  โอ้โหเฮียหันหลังไม่ทัน
โดน
เหี้ยหันหลังไม่ทัน
เออเลยคุมาเดียนเดียนเดียน
เฮียมันนัว ไปในน้ำต่อ
แค่
ในน้ำได้ไหมอะ
นี่เกิดกันมาหมด
กรุ๊ปหน่อยดิกรุ๊ปหน่อยดิกรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อยมากรุ๊ปหน่อยเร็ว กรุ๊ปหน่อยดิกรุ๊ปหน่อยดิกรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อย
มาคนเลยมาคนเลยมาคนเลยเอาเขาคนเลย
เอามองพักอาวุธยังมอง
อ๋อไม่โดนลาม
ค่อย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 
เอ้ยหมีไปชุบเลยนะหมีไปชุบเลยนะ
ค่อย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 ทีละคนสวยชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
สวยพี่ว่าสวยทำดีสุดพี่
รอ
ไม่มีน้ำอ้วนเฉิดแค่นั้นแหละ
จริงจริงพี่พูดถูกพี่พูดถูก
จริงจริงพี่อ้วนจริงพี่อ้วนจริง
แม่งมีดาวอ่ะ
จริงจริงจริงพี่อ้วนจริงพี่
ลงไปช่วยน้ำเต็มเลยอ่ะ
เตรียมนายแล้ว
นักประดาน้ำนักประดาน้ำ
โอ้น้ำโคตรเยอะจุ่มลงไปอ่ะพี่
รอเพื่อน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  ไม้หรือไม้ใครมีไม้พี่อย่าลืมอย่าลืม หมดแล้วเหลือสองอันเหลือสองอัน
เรื่องอยู่ไหนวะ
ระวังเขาเลยนะน่ะ เข้าเข้า
โทษ
สวย
สวย
คนเดียวคนเดียว
เอวไปเล่นเอวไปเล่น ไม่ต้องชูไปเล่น
ตายตายตาย
เขาอยู่ในน้ำเขาอยู่ในน้ำ
พุ่มเลยพุ่มเลยพุ่มเลยพุ่มเอาดิพุ่มเลยปะ
เอวไปเล่นเอวไปเล่น
ตาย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 
มองพุ่มสามคน
พลังการฝึกฝนเว้ยไอ้เชี่ย
หมดแล้ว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 
อยู่อุ้มใครอยู่วะ
อุ้มมาเถอะอุ้มมาเถอะ
ไม่ชุบ
หมดแล้ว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 
อยู่อุ้มใครอยู่วะ
อุ้มมาเถอะอุ้มมาเถอะ
โอเค ไปเป็นด้วยกันนะพี่ถ้วย หนูไม่เห็นพี่ถ้วยในมือหนูนะ
อยู่ในมืออยู่นะ
โอเค แล้วเรามาจริง แล้วเราไม่จริง
ใครอยู่ในพุ่มตรงนั้นหรือเปล่า
เธอวันนี้อยู่ถึงกี่โมง
เดี๋ยวไปแล้วต้องไปรับพ่อที่สนามบินตอนเนี้ย
มันพลาดกดโดนอ่ะเข้าใจตอนปั๊มยา
คนแท้ผิด
ยูน่าชุบเลยได้ป่ะเดี๋ยวเอาไอดีให้เดี๋ยวต้องไปรับพ่อแล้วอ่ะ
เดี๋ยวโดนนะอย่าเพิ่งโดนนะ
ซีดีไป อันเดียวสองอัน
คิดดูอะ โอ้ขอบคุณมากเดี๋ยวไอดีให้ รักน้องเสมอน้องเอ้ย
ดีมาก
คุมะไปแล้วคุมะ
เจอกัน
นอนบ้านนะ เห็นกดวาโลตั้งแต่ตอนเช้าเลยอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอเค โห
เอ้ยคุมะ
ยังมีคนตุยในน้ำอ่ะเดี๋ยวเอาคนในน้ำก่อน
รู้เลยว่ากดวาโลไปก่อนนะมองไปก่อนนะเดี๋ยวต้องไปรับพ่อสนามบิน
มองบอกยาเรียก
อุ้มได้ยังโอเคอุ้มได้แล้ว ในน้ำมีสองคน ยังมีอีกคนนึงนะในน้ำ
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา